All New Camry จาก Toyota ทั้ง 3 รุ่นที่ทำตลาดในบ้านเราเนี่ยแต่ละรุ่นต่างกันยังไงวิดีโอนี้ตินมาเล่าให้ฟังครับ ที่อยู่กับตินวันนี้คือเจ้า All New Camry รุ่น HEV Premium Luxury ตัวท็อปสุดเลยนะครับ โดย All New Camry ที่ขายในบ้านเราเนี่ยมีทั้งหมด 3 รุ่น คือตัวเริ่มต้น HEV Smart ราคาเริ่มต้น 1,475,000 บาท ต่อมาคือตัว HEV Premium เริ่มต้น 1,659,000 บาท และตัวท็อปสุดครับ HEV Premium Luxury ราคาเริ่มต้น 1,809,000 บาท ก็คือตัวที่อยู่กับเราวันนี้นั่นเองครับ สีภายนอกทั้ง 3 รุ่นเนี่ยมีแค่ 4 สีนะครับ คือสีดำ สีขาว สีเทา สีเทาดำ ส่วนสีภายในจะเป็นสีดำครับ แต่ว่าในตัวท็อปสุดภายในจะมีให้เลือกเพิ่มมาอีก 1 สีก็คือโทนสีน้ำตาลอ่อน ซึ่งถ้าเราอยากได้ภายในเป็นโทนนี้ สีภายนอกของตัวรถจะมีให้เลือกแค่ 2 สีครับ คือสีเทาดำและสีขาว ระบบส่งกำลังของ All New Camry ทั้ง 3 รุ่นเป็นแบบไฮบริดที่เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2,500 ซีซี ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแรงดันสูงสุด 600 โวลต์ที่ให้กำลังรวมสูงสุด 227 แรงม้าทำอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงได้ที่ 25 กิโลเมตรต่อลิตรตาม Eco Sticker นะครับ โดยตัวเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยจะเป็นรหัส A25A-FXS จากที่ผมไปหาข้อมูลมาเนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันขับในเมืองสบาย แต่แลกมาด้วยการที่อัตราเร่งและการออกตัวไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ครับ แต่ว่าการที่น้ำมันมาทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าในรูปแบบไฮบริดทำให้อัตราเร่งการออกตัวตอบสนองได้ดีมากขึ้นครับ เพราะช่วงที่รถวิ่งด้วยความเร็วต่ำหรือช่วงออกตัวเนี่ยรถจะใช้พลังงานขับเคลื่อนจากมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลักนั่นเองครับ และความจุของถังน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ 50 ลิตร รองรับน้ำมันเชื้อเพลิงได้สูงสุดถึง E20 ทั้ง 3 รุ่นเหมือนกันเลยครับ มิติตัวรถทั้ง 3 รุ่นเท่ากันเลย คือยาวอยู่ที่ 4.92 เมตร กว้าง 1.84 เมตร สูง 1.44 เมตร ความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถอยู่ที่ 13.5 เซนติเมตร ซึ่งถ้าเทียบกับคู่แข่งตลอดกาลแบรนด์ญี่ปุ่นด้วยกัน เจ้า All New Camry จะมีขนาดที่เล็กกว่าแค่เล็กน้อยครับ แต่ถ้าไม่เอาตัวเลขมาเทียบกันเลยก็แทบดูไม่ออกครับว่ามิติตัวรถขนาดเล็กกว่า ไปต่อกันที่เรื่องของช่วงล่างครับ ทั้ง 3 รุ่นเนี่ยเหมือนกันเลย คือช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ ดีไซน์ภายนอกรอบคันแทบจะบอกได้เลยครับว่าไม่มีอะไรต่างกัน เพราะต่างกันแค่วัสดุตกแต่งภายนอกบางชิ้นเท่านั้นเองครับ ด้านหน้าเนี่ยเหมือนกันเลยครับ คือไฟหน้าเป็นแบบ LED Projector มาพร้อมกับไฟส่องสว่างตอนกลางวันแบบ LED ซึ่งไฟเลี้ยวเวลาเราเปิดใช้งานก็จะมาแสดงแทนที่ไฟส่องสว่างตอนกลางวันตรงนี้เลยครับ ด้านหน้าจะมีการตกแต่งด้วยสัญลักษณ์โตโยต้าสีเงิน และบริเวณด้านล่างจะมีการตกแต่งด้วยแถบสีดำ โดยในคันนี้ตัวท็อป HEV Premium Luxury วัสดุจะเป็นแบบสีดำเงา ส่วน HEV Premium และ HEV Smart จะเป็นแบบสีดำธรรมดาครับ ในแถบตรงนี้เองในรุ่น HEV Premium Luxury และ HEV Premium จะเป็นที่อยู่ของกล้องมองภาพด้านหน้า แต่ว่าในรุ่น HEV Smart จะเป็นแค่แถบตกแต่งสีดำธรรมดาครับแผงกระจังหน้าตรงนี้ในรุ่น HEV Premium Luxury จะเป็นสีดำเมทัลลิกแต่ในรุ่น HEV Premium และ HEV Smart จะเป็นแบบสีดำธรรมดาและบริเวณด้านข้างทั้งสองฝั่งจะเป็นช่องให้ลมไหลผ่านเพื่อไปช่วยระบายความร้อนที่ล้อและชุดเบรกและยังช่วยในเรื่องของ Aerodynamic เวลาที่รถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงด้วยนะครับซึ่งวัสดุตกแต่งตรงนี้จะเป็นสีดำเหมือนกันทั้ง 3 รุ่นเลยถ้าดูภาพรวมดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยนะเส้นสายต่างๆมันดูเรียบต่อเนื่องกันไปหมดเลยครับช่วยทำให้ตัวรถดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นโดยโตโยต้าเขาปรับปรุงจากรุ่นเดิมครับเพื่อลดปัญหาเสียงรบกวนจากลมซึ่งรุ่นเดิมเนี่ยลมจะวิ่งลอดเข้าไปจากด้านหน้าแล้วมุดขึ้นไปโดนในส่วนของที่ปัดน้ำฝนและกระจกบังลมด้านหน้าทำให้เกิดเสียงรบกวนนั่นเองซึ่งในรุ่นนี้ครับเขาบอกว่าปรับมาแล้วเนี่ยเสียงรบกวนจะน้อยลงอีกทั้งกระจกบังลมด้านหน้าทั้ง 3 รุ่นเนี่ยยังเป็นแบบ acoustic glass ด้วยนะครับรวมถึงมีการเปลี่ยนขอบยางที่เสา A เพื่อช่วยลดเสียงรบกวนที่จะเข้าไปภายในห้องโดยสารให้มากขึ้นไปอีกผมลืมบอกไปครับฝากระโปรงหน้าทั้ง 3 รุ่นจะเป็นแบบไฮดรอลิกนะครับช่วยให้เราไม่ต้องออกแรงเยอะเวลาที่เปิดปิดฝากระโปรงหน้าและยังมีแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงหน้ามาให้ด้วยนะครับดีไซน์ด้านข้างจุดเดียวที่ต่างกันคือลายและขนาดของล้อแม็กในรุ่น HEV Premium Luxury และ HEV Premium จะเป็นสีเงินตัดดำขนาด 18 นิ้วใส่มาคู่กับยางขนาด 235/45 R18 แต่ว่าในรุ่น HEV Smart จะเป็นลายธรรมดาขนาด 17 นิ้วใส่มาคู่กับยาง 215/55 R17 แต่ว่าระบบเบรกทั้ง 3 รุ่นจะได้เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเหมือนกันครับส่วนจุดอื่นดีไซน์ด้านข้างก็เหมือนกันหมดเลยกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยแถบสีดำด้านล่างและยังมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกเหมือนกันครับสัญลักษณ์เตือนที่กระจกมองข้างเมื่อมีวัตถุเคลื่อนเข้ามาในจุดอับสายตาก็มีมาให้เหมือนกันกระจกมองข้างก็ยังเป็นแบบปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าเหมือนกันทั้ง 3 รุ่นเลยครับแต่ว่าในรุ่น HEV Premium Luxury เนี่ยตัวกระจกมองข้างจะได้ระบบจดจำตำแหน่งพร้อมระบบปรับองศาอัตโนมัติเมื่อเข้าเกียร์ถอยเพิ่มเข้ามาให้ครับและอีกจุดหนึ่งของบริเวณด้านใต้ของกระจกมองข้างเนี่ยในรุ่น HEV Premium และ HEV Premium Luxury จะเป็นที่อยู่ของกล้องมองภาพด้านข้างซึ่งรุ่น HEV Smart อันนี้จะไม่มีครับส่วนบริเวณเหนือซุ้มล้อด้านหน้าจะเป็นที่อยู่ของสัญลักษณ์ HEV เพื่อแสดงว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองครับมือจับประตูก็เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับระบบ Smart Entry พร้อมช่องเสียบกุญแจแถบตกแต่งสีโครเมียมที่ประตูทั้ง 4 บานเพื่อช่วยเพิ่มความหรูหราทั้งหมดที่ผมบอกไปทั้ง 3 รุ่นมีมาให้เหมือนกันหมดเลยแต่ว่าในส่วนของหลังคา Panoramic Roof จะมีมาให้เฉพาะในรุ่น HEV Premium Luxury และ HEV Premium รุ่น HEV Smart จะเป็นหลังคาธรรมดานะครับดีไซน์ทั้ง 3 รุ่นเหมือนกันหมดเลยบนฝาท้ายมีการตกแต่งด้วยสัญลักษณ์โตโยต้าและภาษาอังกฤษคำว่า Camry เหมือนกันทั้ง 3 รุ่นเลยชุดไฟท้ายเป็นแบบ LED ทรงเรียวยาวเหมือนกันเหนือจุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนจะเป็นที่อยู่ของไฟส่องสว่างแผ่นป้ายทะเบียนปุ่มเปิดฝาท้ายและกล้องมองภาพด้านหลังรวมถึงบนฝาท้ายก็มีการตกแต่งด้วยสัญลักษณ์ HEV กันชนท้ายก็เป็นสีดำตัดกับสีของตัวรถและเป็นที่อยู่ของแผ่นทับทิมสะท้อนแสงทั้งหมดที่ผมบอกไปเนี่ยทั้ง 3 รุ่นเหมือนกันหมดเลยครับดีไซน์ภายในของคันนี้รุ่น HEV Premium Luxury จะเป็นโทนสีน้ำตาลอ่อนส่วนรุ่น HEV Premium และ HEV Smart จะมีให้เลือกแค่สีดำตามที่เราบอกไปตอนต้นนะครับเรามาเริ่มกันที่พวงมาลัยกันก่อนครับพวงมาลัยทั้ง 3 รุ่นจะหุ้มด้วยหนังและตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงาเพื่อช่วยเพิ่มความหรูหรา บนพวงมาลัยมีปุ่มควบคุมฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ มาให้อย่างครบถ้วนเลย ซึ่งพวงมาลัยทั้ง 3 รุ่นครับสามารถปรับระดับได้ 4 ทิศทาง แต่ว่าในรุ่น HEV Premium Luxury เป็นการปรับแบบไฟฟ้ามาพร้อมกับระบบจดจำตำแหน่งของพวงมาลัย พร้อมปรับระดับเวลาเราเข้าออกตัวรถอัตโนมัติด้วยนะครับก้านในด้านซ้ายของพวงมาลัยจะเป็นชุดควบคุมระบบปัดน้ำฝน ส่วนก้านด้านขวาของพวงมาลัยจะเป็นชุดควบคุมระบบไฟส่องสว่างและไฟเลี้ยวครับ หน้าปัดเรือนไมล์ทั้ง 3 รุ่นจะได้เป็นจอสีแบบ TFT โดยในตัวเริ่มต้นรุ่น HEV Smart จะได้หน้าจอขนาด 7 นิ้ว ตัวรองท็อป HEV Premium จะได้หน้าจอขนาด 12.3 นิ้ว และ HEV Premium Luxury จะได้ขนาด 12.3 นิ้ว แต่ว่าได้เพิ่มในส่วนของจอ Head Up Display เข้ามาด้วยครับ หน้าจอเครื่องเสียงเป็นแบบสัมผัสขนาด 12.3 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth และ USB เหมือนกันทั้ง 3 รุ่นเลย แต่ในคันนี้ตัวท็อปจะได้ลำโพงมาทั้งหมด 9 ตำแหน่งครับ เป็นของ JBL ส่วนรุ่นอื่นเป็นลำโพงธรรมดา 6 ตำแหน่ง แอร์ทั้ง 3 รุ่นเป็นแบบอัตโนมัติแยกโซนเหมือนกันครับ แต่ว่าในตัวท็อป HEV Premium Luxury จะได้เป็นแบบปรับอุณหภูมิแยกอิสระ 3 โซน คือด้านซ้ายด้านขวาและด้านหลัง แต่ว่ารุ่นอื่นจะได้เป็นแบบ 2 โซนครับ คือด้านซ้ายและด้านขวา ส่วนช่องเสียบชาร์จไฟด้านหน้าเป็นแบบ USB Type C ให้มา 3 ช่อง คอนโซลกลางมีการตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงาช่วยเพิ่มความหรูหรามาพร้อมกับแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย และปุ่มกดเลือกโหมดการขับขี่มีให้เลือกทั้งแบบ Eco Normal Sport และ EV Mode ส่วนเบรกมือก็เป็นแบบไฟฟ้ามาพร้อมกับ Auto Brake Hold ใช้งานได้ง่ายเหมือนเดิมครับ ขยับขึ้นมาด้านบนครับม่านบังแดดทั้งสองฝั่งเนี่ยมาพร้อมกับกระจกแต่งหน้าพร้อมไฟส่องสว่างทั้งสองฝั่งเลยนะ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงสะท้อนอัตโนมัติซึ่งยังมาพร้อมกับไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารแบบ LED เหมือนกันครับ ซึ่งปุ่มควบคุมการเปิดปิดม่านบังแดดของหลังคา Panoramic Roof ก็อยู่ตรงนี้เหมือนกัน แต่ว่าในตัวเริ่มต้น HEV Smart จะเป็นหลังคาธรรมดานะครับ เบาะนั่งห้องโดยสารตัวรองท็อป HEV Premium และตัวท็อป HEV Premium Luxury จะได้วัสดุเป็นแบบหนังแท้ Smooth Leather ผสมกับหนังสังเคราะห์ แต่ว่าในตัวเริ่มต้น HEV Smart จะได้เบาะเป็นแบบหนังแท้ธรรมดาผสมกับหนังสังเคราะห์ ส่วนการปรับเบาะทั้งฝั่งผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหน้าทั้ง 3 รุ่นเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกันครับ แต่ว่าในตัวท็อป HEV Premium Luxury ในฝั่งผู้ขับขี่จะมาพร้อมกับระบบจดจำตำแหน่งของตัวเบาะและเลื่อนเข้าออกอัตโนมัติเมื่อเราเข้าหรือออกตัวรถ ส่วนในเบาะฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยตัวท็อป HEV Premium Luxury สามารถปรับได้ถึง 8 ทิศทาง ส่วนรุ่นอื่นปรับได้แค่ 4 ทิศทางครับ และในตัวท็อป HEV Premium Luxury เบาะนั่งคู่หน้าทั้ง 2 ตัวยังมาพร้อมกับระบบดันหลังปรับแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ เบาะนั่งห้องโดยสารตอนหลังทั้ง 3 รุ่นวัสดุเป็นแบบเดียวกับเบาะคู่หน้าเลย ต่างกันตรงแค่ที่วางแขนเท่านั้นเองครับ ในตัวท็อป HEV Premium Luxury จะมีแผงควบคุมแบบดิจิตอลมาให้ แต่อีก 2 รุ่นจะเป็นที่วางแขนธรรมดาพร้อมช่องวางแก้วน้ำเฉยๆเลยครับ และในห้องโดยสารตอนหลังยังมาพร้อมกับช่องแอร์พร้อมช่องเสียบชาร์จไฟแบบ USB มาให้ถึง 2 ช่องเลยครับ มาพูดถึงระบบความปลอดภัยกันบ้างครับ พูดง่ายๆทั้ง 3 รุ่นเนี่ยเหมือนกันหมดเลย ยกเว้นฟังก์ชันกล้องมองภาพรอบคันครับ รุ่น HEV Smart ไม่มีมาให้นะ โดยจะได้เป็นในส่วนของกล้องมองภาพด้านหลังขณะถอยแทนครับ แต่ว่าระบบอื่นๆเนี่ยเหมือนกันหมดเลย เซ็นเซอร์เตือนกะระยะ 8 จุดรอบคันแบ่งเป็นด้านหน้า 4 จุด ด้านหลัง 4 จุด ระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว VSC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง BSM ระบบช่วยเตือนขณะถอย RCTA ระบบเตือนพร้อมเบรกอัตโนมัติ PKSB ระบบช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ All Speed ระบบเตือนก่อนการชน PCS ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมหน่วงพวงมาลัยกลับอัตโนมัติ LDA ระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่กลางเลน LTA ระบบเตือนแรงดันลมยาง ถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้ง 3 รุ่นมีมาให้เหมือนกันหมดเลยครับ ท่านใดที่สนใจเจ้า All New Camry เนี่ยติดต่อได้ที่โตโยต้านครพิงค์เชียงใหม่เลยครับ โทรเข้าไปที่เบอร์ 053 999 888 ถ้าชอบวิดีโอการรีวิวรถแบบนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ตินทำวิดีโอรีวิวรถต่อไปด้วยนะครับ ครั้งหน้าตินจะพาไปดูรถรุ่นอะไรแบรนด์ไหน ฝากติดตามมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ตินขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ